สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวย เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะทุกคนค่ะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ สูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่จะให้รอดูเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะทุกคนมาดูวันที่สิบหกก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนวันที่สิบหกนะคะ ทุกคนใจให้เด่น สามและสองเด่นประจำวันหกและหนึ่งรูดเบิร์ดพี่น้องมือนี้นะคะ ทุกคนเอาเอาคักๆพี่น้องค่ะ เสียใจอยู่นะคะ ทุกคนถึงเล่นไม่เป็นก็เสียใจได้พี่น้อง <laughs> ใจให้เด่นสามและสองบนมาเก้าสี่ศูนย์ล่างแปดสี่ค่ะพี่น้องมิดจัดนะคะ ทุกคนไม่มีวี่แววของการเข้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่ สิบเจ็ดนะคะ วันที่สิบเจ็ดใจก็ไม่สามารถทราบได้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดได้พี่น้องสถิติมันมีเข้าไม่หลุดทุกมือนะคะ ใจเองนะคะทุกคนแอดมินเองนะคะอยากให้เข้าทุกวันค่ะทุกคนค่ะอยากให้เข้าซื้อมือพี่น้องแต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน มาดูนะคะสูตรการคำนวณแนวทางของใจได้อยู่ที่สี่และสามค่ะพี่น้องวันที่สิบเจ็ดนะคะทุกคนวันเสาร์ มาดูคู่ความน่าจะเป็นที่ใจจับให้นะคะถ้าใครไม่ชอบจับใหม่ได้เลยเนาะพี่น้องใจก็จับคู่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ได้พี่น้องค่ะ สี่นะคะสี่เจ็ด สี่สอง บางวันเข้าบางวันหลุดเหมือนกันเนาะพี่น้องสี่แปด สามนะคะสามสี่ สามเจ็ด สามเก้านะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนเรามาดูนะคะวันนี้ใจชอบสี่สองสองสี่พี่น้องคะ พี่น้องมักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองเลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะทุกคน สำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันนะคะทุกคนเด่นแยกนะคะ อยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองนะคะเดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะสี่เจ็ดสี่สองนะคะทุกคน สามค่ะสามเจ็ดสามสองคู่สามสองวันนี้ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็จับได้เลยนะคะใจมาพูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านขาประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคน ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขโขมันมันสุขุสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ